สำหรับผู้ให้บริการที่ได้ลงทะเบียนแล้ว แต่ไม่สามารถลงชื่อในเอกสารเสนอรับงานบริหารการตลาดได้ ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ เริ่มต้นจากเข้ามาที่ ไลน์ Official Account ของเรียว หลังจากนั้นกดคลิกที่นี่ครับ พอกดคลิกที่นี่แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าจอรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคลของท่าน จากนั้นครับให้ท่านกดตรงแก้ไขข้อมูลเห็นไหมครับ กดตรงแก้ไขข้อมูล ให้ท่านกดถัดไปครับ ส่วนอันนี้ถ้าหากมีเอกสารเดิมอยู่ ขอให้ท่านกดกากบาท เอกสารเก่าออกก่อน จะสอบถามว่ายืนยันต้องการลบใช่หรือไม่กดยืนยันครับ หลังจากนั้นแล้วเอกสารที่อัปโหลดไว้เดิมจะถูกลบออกไป ให้ท่านคลิกอ่านเงื่อนไขและลงลายเซ็นแบบออนไลน์ กรุณารอสักครู่ครับ ดังนั้นเอกสารก็จะสร้างมาให้ท่าน ให้ท่านกดสร้างลายเซ็นสำหรับลงชื่อบนเอกสาร หลังจากนั้นก็ให้ท่านเซ็นชื่อได้เลยครับ เซ็นชื่อเสร็จเรียบร้อย ให้กดบันทึก รอสักครู่ครับ พอกดบันทึกแล้วรายละเอียดลายเซ็นของท่านก็จะขึ้นมาให้ท่านเห็น ให้ท่านกดยืนยันข้อมูลเพื่ออัปโหลดเอกสาร จากนั้นแล้วให้ท่านกดถัดไปครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ลองทำตามคลิปนี้ดู ขอให้ทุกท่าน ลงทะเบียนด้วยความเรียบร้อย และก็คล่องตัวขอบคุณครับ